พรพรรณเกิดปราชญ์เปิดให้ดูชัดๆของขวัญถุงแดงที่แฟนคลับให้ เอะใจทำไมหนักจัง รู้ความจริงเท่านั้นแหละ ถูกใจน้องอีหลี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของพรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ ที่ไปลงเล่นให้กับสโมสร ไอ บี เค ซึ่งเป็นสโมสรของเกาหลีใต้ และต้องบอกเลยนะคะว่าในแต่ละแมตช์ค่ะ ก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ และโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้ชมกันอยู่เสมอ อย่างล่าสุดนะคะ พรพรรณค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเองเลยนะคะ หลังจากที่แฟนคลับค่ะ ได้ให้ของขวัญหลังจบเกมการแข่งขันในทุกๆแมตช์และครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นของขวัญถุงแดงที่พรพรรณนะคะ ยกเอามาโพสต์คลิปค่ะ ซึ่งพรพรรณเองนะคะ ก็ได้พูดในคลิปว่า ทำไมหนักจัง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นของกินแน่ๆ แต่พอเปิดออกมาค่ะ มันไม่ใช่ของกินค่ะ แต่สิ่งนั้นก็คือ กิฟค่ะ กิฟเป็นโหลๆเลยนะคะ กิฟที่พรพรรณมักจะเอาไว้ติดผมเวลาลงแข่งค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่มาแค่อันเดียวค่ะ แต่มาเป็นโหล แล้วไม่ใช่โหลเดียวธรรมดานะคะ แต่มาแบบหนักอึ้งค่ะ อึ้งจนพรพรรณนะคะ นึกว่าเป็นของกินค่ะ ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ หลังเห็นของขวัญที่แฟนคลับได้เอามาให้นะคะ นั่นก็คือกิฟต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ พี่ชมเดี๋ยว วี เอ็น แอล ปีหน้าจะส่งให้สัก สิบถึงยี่สิบ แผงนะคะ เดี๋ยวซื้อไปฝากอีกนะคะ มือใดมาบ้านนครพนม บ้านเดียวกัน เคยคิดจะเหมากิฟต์ส่งไปให้เหมือนกัน ผู้ใส่แล้วน่ารัก ขอหน่อยได้ไหมพี่ผู้ เปิดร้านขายได้เลย ไม่หนาวเหรอคะพี่ผู้ พี่ผู้กลับไทยเหรอคะ น่ารักมากๆค่ะ เหมาะกับพี่ผู้มาก และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลบางส่วนค่ะ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปนะคะ ของทีม ไอ บี เค ค่ะ หรือทีมชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะคะ มีคิวพบกับ สอง วิภาวีค่ะ หรือทีมฮุนไดค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามันเดือดแน่นอน เพราะเป็นศึกสองพี่น้อง แอดก็อยากให้ทุกคนนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทั้งชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์และสองวิภาวีสีทองกันค่ะ และสำหรับตารางคะแนนล่าสุดนะคะ โดยล่าสุดค่ะจะมีการแข่งขันของทีม จี เอส Caltex นะคะ และทีม Red Spark ค่ะ ซึ่ง จี เอส Caltex นะคะ ก็สามารถเอาชนะ Red Spark ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ ยังเป็นทีมฮุนไดนะคะ มี สี่สิบ คะแนน อันดับสองค่ะ Pink Spider มี สามสิบหก คะแนน จี เอส Caltex ค่ะ วันนี้เก็บเพิ่มได้ สาม คะแนนนะคะ มี สามสิบเอ็ด คะแนน ไอ บี เค ค่ะ มี ยี่สิบหก คะแนน Red Spark มี ยี่สิบสี่ คะแนน ไฮพาร์ทมี สิบสี่ คะแนน และกวางจูเปเปอร์แบงค์ค่ะ มี หก คะแนน และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกคนด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ